สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเหรียญ ปีพศนี้นะครับกับเหรียญห้าสิบสตางค์และก็เหรียญสิบบาทนะครับที่ทุกคนนั้น ติดต่อสอบถามกันมาเยอะเลยนะครับกับเหรียญ aluminium bronze เหรียญนี้นะครับซึ่ง วันนี้ กาก้าพารวยจะนำเอาข้อมูลนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านนั้นยังข้องใจกันนะครับกับเหรียญ aluminium bronze ซึ่งจะเป็นปีพศไหนที่ ทุกๆท่านนั้นเข้าใจว่ามีราคานะครับวันนี้กาก้าจะนำเอาข้อมูลนะครับกับเหรียญ aluminium bronze ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์เอามาพูดคุยฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในคลิปนี้หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกๆท่านคงรับข้อมูลกัน ให้ครบถ้วนในคลิปนี้นะครับ เราไปพูดคุยเรื่องเหรียญ aluminium bronze นะครับชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับว่าแบบไหนที่มีราคานะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนที่ เหรียญ aluminium bronze มีราคานะครับ aluminium bronze ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นี้ที่ มีราคาการประเมินสูงแล้วก็การซื้อขายนั้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย นี้นะครับปีพศ สองพันห้าร้อย อ่าก็ยังถือได้ว่ามีนักสะสมหลายๆท่านนะครับมีการเก็บสะสมและก็มีคำถามถามเข้ามาทางช่องกาก้าพารวยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกาก้าก็เลยได้นำเอาข้อมูล เหล่านั้นนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆว่าเหรียญ aluminium bronze ของปีไหนนะครับที่มีราคาสูงวันนี้รับข้อมูลกันไปในคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกาก้าจะไล่ข้อมูลให้ทุกๆท่านได้รับกันในคลิปนี้เราไปเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ ซึ่งเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับเป็นเหรียญ aluminium bronze ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็น ตราแผ่นดินนั่นเองนะครับที่หลายๆท่านนั้นเข้าใจว่าเหรียญของปีนี้นะครับมีราคาสูง นะครับอ่าวันนี้ก็เลยเอามาไขข้อข้องใจนะครับส่วน ข้อมูลการผลิตนะครับข้อมูลการผลิตผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับกับชนิด ปีพศนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าเหรียญอลูมิเนียมเอ๊ะทำไมถึงบอกว่าราคามันต่ำจังนะครับอ่าก็ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นี้นะครับก็จะมีอยู่ ทั้งสิ้นนะครับก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นอ่า สองปีพศนะครับสองปีพศ ซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อย นี้นะครับราคาก็อย่างที่กาก้าบอกนะครับส่วนเหรียญปีพศ ที่มีราคานั้นนะครับก็จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ อ่าเข้าใจตรงกันนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเพียงแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่เขาประเมินเอาไว้ส่วน ที่มีราคานั้นก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับซึ่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนี้ก็จะแยกออกมาเป็นสองบล็อกสองแบบด้วยกันนะครับซึ่งแบบพิมพ์ใหญ่นะครับและก็แบบพิมพ์เล็กนั่นเองนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไม่มีของ ชนิดปีพศสองพันห้าร้อยนะครับแต่จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับเข้าใจตรงกันนะครับซึ่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามพิมพ์ใหญ่นั้น ไม่มียอดการผลิตที่แน่ชัดนะครับไม่มียอดการผลิตที่แน่ชัดแต่ราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่นั้นราคาถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กของปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น ยี่สิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับอ่ายี่สิบกว่าล้านเลยทีเดียวนะครับส่วน ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้ถึงหกร้อยบาทนะครับ อ่านั่นก็คือ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ aluminium bronze นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยเพียงแค่เจ็ดสิบบาทนะครับส่วนที่มีราคานั้นก็จะเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นเองนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านนั้นอ่าก็ยัง ข้องใจกันนะครับกับราคา aluminium bronze นะครับซึ่งเป็นหน้าตาที่เหมือนกันนะครับเหมือนกันระหว่างปี สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันห้าร้อย กับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับในเหรียญ aluminium bronze ตัวที่มีราคาก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับส่วนพิมพ์เล็กก็ราคาอยู่ ห้าร้อย หกร้อย บาทนะครับราคา ยู เอ็น ซี หกร้อย บาทนะครับส่วนปีนี้ก็เพียงแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเราไปเหรียญที่สองกันนะครับ ซึ่งเหรียญที่สองนี้นะครับ เหรียญที่สองนะครับคือเหรียญสิบบาทนั่นเองนะครับที่หลายๆท่านนะครับก็ยังติดต่อสอบถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงามนะครับสภาพเหรียญอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เก้าสิบ ขึ้นนะครับซึ่งมีสภาพที่สมบูรณ์และก็สวยงามนะครับกับเหรียญชนิดราคาสิบบาทเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ภายในวงขอบระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญถือว่ามีความสมบูรณ์และก็สวยงามนะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับประธานด้านหลังก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือลักษณะของเหรียญเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลปีพุทธศักราชที่จัดทำนะครับและก็ราคาเหรียญนั่นเองนะครับก็คือสิบบาทนะครับ ส่วน ยู เอ็น ซี นะครับของปีนี้นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งยอดการผลิตของเขานั้น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ อ่านี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ อ่าที่พี่น้องหลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนี้กาก้าก็เลยได้นำเอาข้อมูลตัวนี้นะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่สำคัญเลยก็คือเหรียญ aluminium bronze นะครับชนิดราคาห้าสิบสตางค์ที่ หลายๆท่านนั้นก็ ถกเถียงกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยทำไมมันถูกจังทำไมของเขารับซื้อกันถึงหลักร้อยหลักพันนะครับตัวนั้นจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสาม นะครับอ่าไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อย นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อย ที่มีราคาสูงนั้นก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็จะมี สองบล็อกสองแบบด้วยกันก็คือแบบพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนั่นเองนะครับอ่าส่วนเหรียญห้าสิบสตางค์ก็อย่างที่กาก้าบอกในคลิปนะครับเข้าใจตรงกันนะครับนี่ก็คือสำหรับเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับที่เอามาไขข้อข้องใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านให้ได้รับข้อมูลกันในการเก็บสะสมเหรียญนะครับเลิกทะเลาะกันนะครับ <laughs> เลิกเลิกถกเถียงกันได้นะครับระหว่างเหรียญ